โกรธครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราเมตตาเราเอ็นดูแล้วเราให้อภัยมาหลายร้อยเรื่อง นะหลายเรื่องใหญ่ๆผมไม่สามารถจะบอกได้ตรงนี้ ตัวน้องรู้ดีครับ ว่าผิดอะไรบ้าง แล้วยังทำตัวแบบนี้อีก มันก็เกินกับการที่เราจะรู้สึกได้ว่า มองผ่านเห็นทุกคนเป็นหัวหลักหัวตอในบริษัทแล้วเราเป็นบริษัทมหาชนนี่ก็แย่แล้วคุณเขาก็ตำหนิผม นะฮะเหมือนผมเป็นลูกน้องเขา นะฮะต่อไปนี้อย่า ก็ครับผม อ๋อคู่จิ้นยังรับอยู่ครับคู่จิ้นเพียงแค่ว่าไปบอกว่าเราเป็นทางผ่าน ใจเขาใจเรานะ จริงๆแล้วว่าผมเอามีนาเข้ามารองอันดับ5ก็เพราะว่าอยากขายจิ้นมันก็แค่ทางผ่านบริษัทเหมือนกัน สุภาษิตโบราณเขาก็เรียกว่า ปากพาจน แล้วก็ทำให้คนแบบ แล้วใครอ่ะ ถ้าไปจากผมแล้วใครเขาจะปั้น